สวัสดีครับ มาพบกับสถาปนิกเอกอีกตามเคยนะฮะ ไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว รู้สึกว่าจะห่างหายไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะที่หยุดไป เนื่องจากไป เก็บคอนเทนต์อยู่ไอ้ยังไม่ใช่ ไปเก็บเลเวลอยู่ แล้วก็มีเรื่องงานประมาณราคาที่เข้ามาให้ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิ ในเรื่องของการไลฟ์สดในครั้งนี้ แต่ว่าจะจัดสรรเวลามาพูดคุยหรือว่ามา ถ่ายทอดข้อมูลหรือว่ามาแชร์กันให้ฟังกันบ่อยๆนะฮะ เพราะว่ามี FC เข้ามาทักทายอยู่บ้าง ทำไมห่างหายไปอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่มาพูดอะไรเงี้ย ก็เห็นว่ามีความเขาเรียกว่ามีประโยชน์อะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะฟังกันในเรื่องของงานก่อสร้าง ซึ่งผมก็จะเอาในเรื่องของประสบการณ์หรือว่าในเรื่องของ งานต่างๆที่มันยังติดอยู่ในระบบหรือว่ามันยังไม่สมบูรณ์ในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเชิงว่ามันจะไม่สมบูรณ์แล้วมันจะไม่มีในโลกมันไม่ใช่ฮะ ก็คือว่ามันมีทำกันมาบ้างอยู่แล้วในเรื่องขององค์กรหรือในเรื่องของรูปแบบบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะมองว่า สวัสดีครับน้องแป๋ว ซึ่งผมกำลังจะมองว่าผมอยากจะ มา detail แล้วก็มา เขาเรียกว่ามาช่วยในเรื่องของ วงการก่อสร้างหรือว่าในเรื่องของช่างหรือในเรื่องของเจ้าของบ้าน ในจุดอาจจะว่าประมาณว่าสเกลเล็กๆที่ไม่สามารถจ้างระบบใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยซึ่งทางทีมงานก็ได้ย่อสเกลลงมา ให้ เขาเรียกว่าให้ควบคุมให้มากขึ้นหรือว่าให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของวงการก่อสร้างมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยว มาคุยกันฮะ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของการทำงานของระบบ CM ออนไลน์นะฮะก็คือในเรื่องของการ combine แบบซึ่ง ประเด็นของการ combine แบบเนี่ยถามว่าสำคัญไหมหรือว่า บางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าการ combine แบบเนี่ยหมายถึงอะไรหรือว่ามันจำเป็นแค่ไหน ในการทำงานก่อสร้างนะฮะซึ่งมันเป็นผมมองว่ามันเป็นอีกแขนงหรืออีกแขนงหนึ่งหรืออีกแผนกหนึ่งเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นระบบการเขียนแบบที่ผ่านมา ในปัจจุบันในอดีตเนี่ยฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ข้ามขั้นไปสู่ระบบ BIM นะฮะก็อาจจะต้องมีการ combine แบบ กันก่อนที่จะส่งงานก่อสร้างจริง หรือว่าก่อนที่จะดำเนินการงานก่อสร้างจริงนะฮะ มันก็เป็นเหมือนการเคลียร์แบบ อีกรูปแบบหนึ่งหรือว่ามันเป็นการเคลียร์ shop เบื้องต้น อาจจะมองภาพรวมในอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอยากจะสรุปคร่าวๆ อยากจะให้เห็นภาพของการ combine แบบเบื้องต้นนะฮะว่าสำคัญยังไง การ combine แบบเบื้องต้นเนี่ยการ combine ก็อย่างความหมายที่มันแปลออกมาก็คือว่าเป็นการรวมกันหรือรวมตัวกัน ซึ่งมันจะเป็นการรวมระหว่างแบบ แต่ละแผนกแต่ละแผนก ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยงานก่อสร้างมันจะประกอบไปด้วยแบบโครงสร้าง แบบสถาปัตย์แบบงานระบบไฟฟ้า แบบงานระบบประปา แบบงานระบบเครื่องกล แบบงานระบบแอร์ซึ่งมันมากมายมากมาย หลาย ๆ แผนกหลาย ๆ หลาย ๆ แบบหลาย ๆ option แล้วแต่จะพูดหรือแล้วแต่จะนั้นนะฮะแต่หมายถึงว่าการ combine แบบเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย มันสำคัญเหมือนกับการที่เราประกอบรถยนต์ยกตัวอย่างอย่างช่างยนต์ที่เห็นชัดๆนะฮะคือการเอาตัวถังมาประกอบ เอาเครื่องมาประกอบ เอาอะไรมาประกอบนั่นนะฮะก็คือการรวมตัวหรือว่าการ combine แบบ ซึ่งงานก่อสร้างเนี่ยถามว่าสำคัญไหมซึ่งผมมองว่าสำคัญมากจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะฮะเหตุที่บอกว่าสำคัญมากเนี่ยเพราะว่าการช่างไหนที่ว่าได้แบบมาที่ยังไม่มีการ combine นะฮะแบบที่รีบๆหรือว่าแบบที่ยังไม่สมบูรณ์มากเนี่ยพอยังไม่มีการ combine แบบเรื่องพวกนี้นะฮะในเรื่องของงานสถาปัตย์งานไฟฟ้างานโครงสร้างพวกนี้ฮะมันจะเกิดปัญหากลางทางหรือปัญหาปลายทางที่อาจจะส่งผลให้ความเสียหายเนี่ยมันจะมากขึ้น หรือมากถึงมากที่สุดนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีการ combine แบบหรือไม่มีการเช็คแบบ การที่แบบมันมาตีกันเนี่ยในแต่ละระบบเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่หนักเท่ากับที่ว่ามันผิดกันเอง หรือว่ามันขัดแย้งกันเอง อ่ะยกตัวอย่างว่าสมมุติว่างานโครงสร้างยกตัวอย่างแค่เฉพาะงานโครงสร้างก่อนนะฮะในเบื้องต้น งานโครงสร้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามาขึ้นโมเดลขึ้น mass มาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจสอบก่อนหรือว่าเราไม่เอามา combine กับงานสถาปัตย์และงานระบบก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางจุดนะฮะจุดบางจุดของโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินไป หรือว่ามันอาจจะตื้นเกินไปในเรื่องของงานท้องคานหรืออะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งเวลาเอางานระบบน้ำทิ้ง โดยเฉพาะงานระบบประปาระบบน้ำทิ้งพวกนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าไม่มา combine แบบหรือว่าไม่มา recheck ดีๆจริงๆเนี่ยมันจะมีผลปัญหาที่จะตามมาก็คือว่าในเรื่องของระยะทางท่อ ในเรื่องของงาน slope ในเรื่องของงานลาดเอียง ในเรื่องของการต่อจอยอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ส่งผลให้ต้องมาปรับแก้กันไอ้บางกรณีอาคารที่มันมีช่องว่างที่พอที่จะให้ปรับแก้ไขกันได้ง่ายเนี่ยมันก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะอาจจะไม่ได้เกิดการเสียหายมากแต่ว่าก็คือเคยเจออาคารบางอาคารที่มันเหมือนเจอทางตันนะฮะก็คือว่า มันคือทางตันอ่ะพอเป็นคำว่าทางตันพอจะนึกภาพออกนะฮะพอมาเจอทางตันปั๊บเนี่ยการแก้ไขปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากฮะดีไม่ดีถึงขั้นเลวร้ายสุดเนี่ยก็คือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนฟังก์ชันเปลี่ยนรูปแบบจากงานสถาปัตย์ที่เคยคิดไว้ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นแบบ slim slim แบนแบนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ย พอมีท่อผ่านเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยต้องเพิ่มความหนาของคานบ้างละเพิ่มฟินออกมาบ้างละอะไรบ้างละ เดี๋ยว จะพยายาม ครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเอาในเรื่องของตัวอย่างบางตัวอย่างซึ่งมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะฮะในเรื่องของการ combine แบบที่ไม่ทำกันแล้วก็เกิดการผิดพลาดเรื่องพวกนี้ ก็มี ก็อยากอย่างที่บอกว่างานก่อสร้างจริงๆแล้วเนี่ยงาน combine แบบเนี่ยผมอยากจะมองว่ามันจะเป็นอีกแผนกหนึ่งหรือเป็นอีกแขนงหนึ่งที่ควรมีนะฮะที่ควรมีควรทำไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาเองหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบที่ผลิตงานแบบออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแบบออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราไม่มีการ combine ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายที่จะส่งผลตามมานะฮะก็ลองฝากกันดูซึ่งทางทีมงานผมเนี่ยทาง CM ออนไลน์ก็คือว่าที่ปรึกษางานก่อสร้างออนไลน์เนี่ยได้คิดระบบว่าเบื้องต้นเนี่ยหลักสำคัญของการทำงานของทีมเราเลยนะฮะก็คือการ combine แบบจากที่ว่าได้ รับแบบมาแล้วเนี่ยประเด็นแรกเลยก็คือว่าเราต้องเอามาประชุมงานกันก่อนเอาแบบมาประชุมงานกันมา combine กันมารวมกันงานโครงสร้างก็ไปในส่วนของงานโครงสร้างงานโครงสร้างก็ขึ้นโมเดลโครงสร้างเลยฮะมันมีผลกระทบหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามีการแก้ไข มีความขัดแย้งกับในด้านแบบของอื่นๆบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบงานสถาปัตย์ซึ่งผมเป็นสถาปนิกผมจะดูแลโดยตรงอยู่แล้วผมจะดูแลรับผิดชอบโดยตรงในเรื่องของงานสถาปัตย์และงานโครงสร้างโดยเป็นหลักแต่ก็จะมีวิศวกรโยธาที่ควบคุมแล้วก็มาช่วย detail ให้มันลึกขึ้นหรือว่าให้มันชัดเจนมากขึ้นในกรณีบางกรณีเช่น ในเรื่องของ โครงสร้างหากว่า บางรายการมีการคำนวณที่เราเห็นได้ชัดว่าเป็นการเผื่อที่ค่อนข้างจะเยอะอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ revise ให้ได้ในส่วนบางส่วนตรงนั้นเช่นที่ผ่านมาเนี่ยก็ยกตัวอย่างในเรื่องของงานฐานรากที่เป็นบ้านหลังหนึ่งก็คือว่าบ้านหลังพอประมาณหลังหนึ่งแต่ว่าฐานรากเนี่ยให้สังเกตว่าถ้าเกิดว่าฐานรากมา F1 F เดียวแล้วใช้กับทุกจุดในบ้านเนี่ยให้สังเกตได้เลยว่ามันน่าจะมีการเผื่อตรงที่ว่าอาจจะคำนวณจุดที่รับแรงหรือรับโหลดมากที่สุดแล้วเนี่ย1จุดแล้วก็ใช้วิธีการก๊อป ไปใช้ ในทุกจุดทั้งหลัง ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ฮะทำได้ เพราะว่าทางวิศวกรเบื้องต้นเนี่ยเขาคำนวณจุดที่รับแรงมากที่สุดแล้วเนี่ย1จุดนั้นหมายความหมายก็คือว่าต่อให้เอา footing ตัวนั้นเนี่ยไป วางในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยที่มันรับแรงไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยถามว่ามันรับอยู่ไม่อยู่ฮะมันเกินความจำเป็นเขาเรียกว่ามันเกินความจำเป็นซะด้วยซ้ำฮะถึงทีนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยอาจ จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นเกินความจำเป็น ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งก็คือทางผมช่วยรีไว้ให้ แต่ว่าหมายถึงว่าก็ไม่ได้แบบว่าถึงกับขั้นที่ว่าไปเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าไปผิดจรรยาบรรณอะไรนะฮะคือมันจะมีรายการคำนวณอะไรพร้อมอะไรพวกนี้มันก็ประหยัดลงมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร 30% โดยประมาณ 20-30% ซึ่งบางรายการเนี่ยอาจจะ 50% หรืออาจจะครึ่งๆแต่บางรายการก็ไม่ได้ save มากฮะเดี๋ยวเรื่องการ save วิธีการ save เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามาขยายความกันอีกทีหนึ่งในหัวข้อถัดไป แต่วันนี้จะคุยในเรื่องของงาน combine แบบอย่างที่บอกว่าทางทีมงานผมเนี่ยก็คือว่าผมจะมีทั้งวิศวกรโยธา มีทั้งไฟฟ้า มีทั้งสุขาภิบาล เมื่อได้รับแบบมาแล้วเนี่ยเราก็จะกระจายแบบ โดยการที่ว่าผมเนี่ยดูแลในเรื่องของงานสถาปัตย์งานโครงสร้างเบื้องต้นก่อนเนี่ยขึ้นมาเป็นเรื่องเนี่ยหมายความว่ามันจะมีในเรื่องของเห็นเลยฮะถ้าเกิดว่า แบบไหนที่ว่ามีความขัดแย้ง หรือว่ามีความผิดพลาดเนี่ยทางผมก็จะ remark ไว้ให้มา remark ไว้ให้ตั้งเป็นคำถามให้ว่าควรที่จะแก้ไขอย่างไร หรืออันไหนที่แบบว่าคลุมเครือว่ามันไม่ชัดเจน ผมก็จะตีความกลับไปให้ทางผู้ออกแบบทางต้นฉบับหรือต้นสังเขปนะฮะหรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านก็คือว่าจะมีคำตอบคำถามไว้ให้ในเบื้องต้น นี่คือวิธีการทำงานของ CM ONLINE หรือที่ปรึกษางานก่อสร้างออนไลน์นะฮะที่ทางทีมงานผมได้คิดแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งรับ ก็ยังพูดได้เต็มปากนะฮะว่ารับทั่วราชอาณาจักรในพื้นที่ประเทศไทยในพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีระบบอินเทอร์เน็ตใช้นะฮะถ้าเกิดว่ามีระบบอินเทอร์เน็ตใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเนี่ยรับรองได้ว่าสามารถคุยงานกับพวกเราได้แบบอย่างที่แบบว่าชัดเจนนะฮะชัดเจนคุณจะเห็นหน้าจอทุกๆหน้าจอเห็นการคุยการประสานงานอย่างชนิดที่ว่าแบบว่าใกล้ชิดเหมือนกับว่ามานั่งหลังคอมพิวเตอร์เลยฮะ ก็ลองฝากดูอยากจะฝากดู คืออยากจะช่วยในเรื่องของการวางแผนงานในเรื่องของการ การ combine ก็คือการ recheck เหมือนที่ว่านี่แหละการในเรื่องของการเคลียร์ job ในเรื่องของการบริหารการจัดการที่ให้งานมันเร็วขึ้น คือผมมองว่าถ้าเกิดว่ารูปแบบความชัดเจนในเรื่องของการเข้าใจแบบเนี่ยถ้าเกิดว่าทางหน้างานเนี่ยเข้าใจแบบค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็ทางเจ้าของบ้านค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัด งานก่อสร้างเนี่ยมันการเกิดปัญหาแทบจะน้อยมากฮะ เราทิ้งปัญหาต่างๆกับงานก่อสร้างเนี่ยผมอยากจะให้ทิ้งปัญหาในเรื่องของอุปสรรคภัยธรรมชาติมากกว่าไม่อยากจะให้มาเอาปัญหาหรือว่าเอารูปแบบต่างๆเกี่ยวกับวงการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นงานแบบไม่เคลียร์งาน งบประมาณขาดเงินไม่มีไอ้นี่เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านและไอ้เรื่องของหลักๆส่วนตัวก็คือว่าผมชอบเคลียร์เรื่องของงานแบบนี่แหละก็คือว่าอยากจะเน้นย้ำบางทีมันเคลียร์แต่ว่าด้วยความที่ดีไซน์ซับซ้อนจากพวกแบบแล้วก็ รูปแบบการขยายนี่มันมาไม่เยอะการมองภาพสามมิติหรือการมองแบบ รูปแบบเป็น เล่มเพียงไม่กี่แผ่นบางครั้งเนี่ยช่างที่เขาไม่ได้ get หรือว่าไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างถ่องแท้เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าหากไม่ทำการบ้านจริงๆเนี่ยมันอาจจะไปต่อกันยากซึ่งทางทีมงานผมเนี่ย จะรับผิดชอบหรือว่าจะช่วยมาดูเรื่องนี้ให้งานมันค่อนข้างที่จะเคลียร์ให้งานมันค่อนข้างที่จะมองภาพได้ชัดเจนแล้วมันจะได้วางแผนได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นช่วยอำนวยความสะดวกทุกอย่างเกี่ยวกับงานเรื่องแบบก็แล้วกันนะฮะในเรื่องของการวางแผนงานแต่ถ้าในเรื่องของงบประมาณเนี่ยเรื่องนี้ต้องเป็นเจ้าของโครงการนะฮะไม่ใช่ทางผมอย่างที่บอกนะว่างานก่อสร้างจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ควรเกิดปัญหากับรูปแบบเฉพาะที่พวกเราทำกันเช่นในเรื่องของงานแบบในเรื่องของการวางแผนงาน มันควรที่จะข้ามขั้นตอนตรงนั้นไปฮะถ้าเรามีแรงงานเราควรที่จะทำให้มันไหลลื่นไปมากกว่านี้ ปัญหาจริงๆเนี่ยอย่างภัยโควิดเนี่ยแน่นอนนะผมอยากจะให้มองว่าปัญหางานก่อสร้างเนี่ยคือภัยธรรมชาติเช่นภัยโควิดที่ผ่านมาที่ปัจจุบันที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยฮะคืองานก่อสร้างเนี่ยแทบจะกระดิกไม่ได้เลยฮะมีผลกระทบค่อนข้างที่จะระยะหนึ่งยาวหนึ่งภูเก็ตนี่รู้สึกว่าจะเปิดให้ข้ามเขตกันบ้างนี่รู้สึกจะพรุ่งนี้วันที่1หรือวันที่เท่าไหร่เท่าที่เช็คล่าสุดน่าจะพรุ่งนี้ฮะจังหวัดอื่นๆก็อาจจะพอทำกันได้บ้างอะไรก็ได้บ้างก็ยังไงก็ฝากในเรื่องของ การทำงานก็แล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทางทีมเราทีม CM ONLINE เนี่ยก็คือว่าที่ปรึกษางานก่อสร้างออนไลน์เนี่ยได้ take care หรือได้ดูแล ท่านๆนะฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าจะเป็นผู้รับเหมาให้เราช่วยอำนวยความสะดวกให้หรือว่าช่วยดูแลให้เนี่ยเบื้องต้นแน่ๆฮะสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยคุ้มเกินคุ้มในเรื่องของแค่เบื้องต้นก็คือแค่การ combine แบบอย่างที่อธิบายวันนี้ว่ามันสำคัญขนาดไหน ดีกว่าไปทุบดีกว่าไปรื้อกันระหว่างทางนะฮะเสียทั้งเวลาเสียทั้ง งบประมาณยังไงก็ฝากก็แล้วกันนะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วยฮะครับสวัสดีครับ